สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหม่าล่าของประเทศจีนที่จางเจียเจี้ย
对，好这个。
ที่ขี้มันเล็กอะ
วันนี้เราจะมารีวิวหม่าล่าทั่งที่จีนกัน กินอะไร เอ้ยอันนี้เส้นมันนะ
นี่เส้นอะไรวะ นี่อะไรรสบัวหรอ ลองก่อนนะ
มีไส้กรอกนะ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
มันหางจระเข้เลย อยากกินอันนี้อะ
หางจระเข้นะ
ทำไม ทำไมเขาไม่ค่อยมีผักเหมือนบ้านเราเลยเหรอ
微信收款55.28元。
ไม่มีเนื้อสัตว์เหรอ
นี่อะไรอ่ะ เออไม่มีเนื้อสัตว์เหรอ
เออไม่มี
เปรี้ยวแล้วจะกินอะไรไม่มีเนื้อสัตว์ก็ไม่น่าอีทดิ
เออ เออเออทำไมมีแต่ผักเลยอะ ผักกับเส้น
มังสวิรัติหรือเปล่าเนี่ย นี่คือเนื้อสัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ค่อยตักกันนี่ให้ถึงมันเราค่อยสั่งว่าจะเอาอะไรเพิ่ม
那可以。要拌吗？
นี่好吃吗？
你刚才吃了，我给你拌一个，你再吃一下喽。
那你给我拌吧。
你要拌，我们这边的人就都要拌，但是有的人他又不要拌。拌微辣中辣。
เรื่องไหมวะเนี่ย
拌的话，我也只是给你加一点辣椒，
นี่ก็อะไร
ไม่รู้
什么都不加。
เอามาดิ
ไม่เอา
แล้วลองกินดู
这个辣椒是提点香啊。
คืออะไรมาต้า
ไม่รู้อะ
อ่ะนะ นะอุ้ยนี่เส้นอะไรอะเส้นงูเขียวปะเนี่ย
川菜没有了，那个葱要不要？
ไม่ใช่ไม่ใช่งูเหี่ยวแต่เส้นวาสลายไง
葱的话就你都要。
เอามาแล้ว อ่ะพอ
พอได้ไงเรา
พอแล้วกินนิดเดียว
กินน้อยๆเดี๋ยวเขาว่าเอา
เขาไม่ว่าหรอก
คนจีนเขาไม่ได้นะ ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็เส้นไงเนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยนี่ คืออะไรอ่ะ เอากรอบๆอ่ะ
อืม
อันนี้ใส่จิ้มได้ไหมได้ไหม ได้ไหมก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
这个放进去。
เออโอเค อืมถือ อืมเอาสักอย่างนิดหน่อย
หน้าอะไรอ่ะ
เต้าหู้
นี่
可以了，
พอ
อืม อืมพอนะ
อืม
可以，谢谢。
微信收款13.38元。
那
เอาไหม
再来了。
เอาดิ
รสชาติจะเป็นไงมั้ง ใส่นี้เหรอ
อืม
พอแล้ว
จะเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
ล่า一点点的
一点点啊，嗯。
อ่า
ตาตาด้วยตาที่ตีนอะไรวะตา ตาดูงงอิโซงงนะ
นึกว่ากินมังสวิรัติไป没有肉啊有吗？
这边是肉啊。
这哦这肉ใส่หมูนี้ไหมล่ะ
ไม่เอา
ตีนไก่เอาไหม
ไม่เอา
啊，对，这边是鱼肉，
มันดูเย็นๆนะอยากกินร้อนๆนะ
这里是鱼。
เอ่อ
这个是鸡脚，这边是鱼泡、鱼尾、
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
鱼排，那个猪肉没有。
不要不要
เอาปะล่ะ พี่ไอกินไหม
嗯，这个
嗯
Alipay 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 可以吗
嗯，可以。
？Alipay โอเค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 
เคยอีกเหรอวะ
ได้ได้可以ได้
นี่
ไม่เคยเห็นหมาล่าแบบนี้เลยอะ
อืม
ต้องลองกินไง
ไม่ต้มเลยเป็นยังไงวะเนี่ยเรียว
ก็ลองดูอย่าไปอย่าเอาความคิดตัวเองมาตัดสิน ของคนอื่นสิ เขามากินบ้านเราเขายังลองกินเลย เรามาบ้านเขาก็ต้องลองกินแบบของเขาบ้าง
ตาว่าเป็นไงรสชาติ
คิดว่าน่าจะเผ็ด
เออใจเย็นๆนะเดี๋ยวให้มันจัดการให้เราเอง เราก็ไม่รู้ไง เราต้องลองกิน ส่วนใหญ่มันจะเป็นผักๆนะ อ่า
可以啊。
อืม 嗯，在里面吃可以吗？
可以啊。
可以啊。啊，啊，费分费，เอาไปกิน
嗯，
เป็นไงอะ
อืม
อืม
เออคืออะไรอะ
อร่อย
แตงกวาดอง อืม
อืม
มาลองชิมกัน อันนี้เป็นของเต้าหู้ อร่อยทุกคน
เขาผัดแบบเย็นๆเนาะแต่ว่าแบบ รสชาติโอเคอยู่อ่ะ
ใช่ มันเย็นมาก ก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก
อืม
เห็ด เห็ด เห็ดอันนั้นไหม
เห็ดหูหนูเนาะ
อร่อยทุกคน ไม่แย่อย่างที่คิด
ตอนแรกคิดว่า
ตอนแรกคิดว่าจะไม่อร่อย
เออ
เราคิดว่าจะเผ็ดมากกว่านี้ด้วย แต่งงว่าทำไมเขาไม่มีเนื้อสัตว์แบบที่ต้มๆอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
สาหร่ายวากาเมะ
อืม
ก็ได้อยู่อาจจะดี
อืม
อันนี้เท่าไหร่14หยวนเหรอ
24มัน70กว่าบาท
70กว่าบาทก็ถือว่าเราสั่งน้อยๆเพราะว่าเราลองชิมไง
ถูกใจสั่งเพิ่มได้
อืม ตอนแรกเมื่อกี้เราจะไปกินเช้าเข่าข้างหน้า
อืม
อย่าลืม
吃饭吃的习惯吗？
嗯，好吃。
吃的习惯。
喜欢。